พี่อยากได้ เอช อาร์ วี แต่พี่งบผ่อนน้อย อุ้มแนะนำเป็นตัวนี้แทนเลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Chr ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว Entry ถามว่าทำไมถึงต้องซื้อตัวนี้แทน เอช อาร์ วี ค่างวดถูกกว่าค่ะ เก้าพัน กว่าบาท หรือ แปดพัน และได้รถที่เป็นทรง ห้า ประตู แล้วก็แนวสปอร์ตสปอร์ตเหมือนกัน ออปชั่นจะได้เยอะกว่า เอช อาร์ วี ตัว low นะคะ คันนี้ก็คือจะเป็นเบาะแนวสปอร์ต พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ ถ้าถามว่าโดยรอบนะคะ ก็เป็นส่วนที่แบบสะดวกสบายนิดนึง เอาง่ายๆ มันออกแนวเหมือนรถเจ็ดที่นั่ง แต่ว่าเป็น ห้า ที่นั่งที่น่ารัก เป็นรถแบบอวกาศนะคะนี่ค่ะ Chr ก็เป็นรถที่ลูกค้าถามหากันเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็รายได้เพียง หมื่นแปดพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ใครที่อยากได้รถน่ารักน่ารักแบบ Chr คันนี้ ราคาก็จะถูกกว่า เอช อาร์ วี แน่นอน แล้วได้ปีใหม่กว่าด้วย อุ้มแนะนำพี่เลย ถ้าพี่ๆอยากได้นะคะจัดไปกับคันนี้ได้เลย คันนี้เอาไปในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ค่างวดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาท อุ้มแนะนำค่ะ ราคาถูกกว่า ค่างวดถูกกว่า ลองคิดดูค่ะ และคอมเมนต์บอกด้วย